สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอ ศุภชัยโผล่คอมเมนต์ยุ้ยปัทมวรรณทันทีหลังเคยประกาศยื่นมือขอดูแลครอบครัวเค้ามูลคดีหลังสูญเสียแม่ทุมปทุมวดีไปตลอดกาลหลังจากแม่ทุมปทุมวดีเค้ามูลคดีได้เสียชีวิตจากการป่วยไทรอยด์เป็นพิษและโรค เอ แอล เอส มานานกว่าหลายปีทางด้านของผู้จัดการดาราชื่อดังอย่างเอ ศุภชัยประกาศยื่นมือขอดูแลครอบครัวเค้ามูลคดีหลังสูญเสียแม่ทุมปทุมวดีไปตลอดกาลซึ่งเอ ศุภชัยได้โพสต์ระบุข้อความว่าหลับให้สบายนะคะแม่ทุมรักแม่ทุมรักน้องยุ้ยรักพ่อรองและทุกๆคนในครอบครัวแม่นะคะแม่พักผ่อนนะคะพี่เอสัญญาว่าจะช่วยกันดูแลทุกๆคนไม่ให้แม่ทุมต้องเป็นห่วงขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่แม่เอ็นดูพี่เอมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเรียนมหาลัยขอให้แม่ทุมหลับให้สบายนะคะรักแม่ทุมนะคะและยุ้ยปัทมวรรณยากเกินทำใจโพสต์อะไรรักถึงแม่บังเกิดเกล้าทุมปทุมวดีหลังจากโรคนี้ไปนานหนึ่งเดือนโดยสาวยุ้ยได้โพสต์ระบุข้อความว่าวันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วที่แม่ไม่อยู่ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเลยจริงๆซึ่งงานนี้เอ ศุภชัยโผล่คอมเมนต์ยุ้ยปัทมวรรณทันทีหลังเคยประกาศยื่นมือขอดูแลครอบครัวเค้ามูลคดีหลังสูญเสียแม่ทุมปทุมวดีไปตลอดกาลโดยเอ ศุภชัยเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจว่าสู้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 นะคะอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ